สวัสดีครับพ่อโจ
สวัสดีค่ะ และน้ำแข็ง
วันนี้พวกเราจะมาแก้รูบิกกัน step แรก เล่นหน้าเหลืองเอาสีขาวมาล้อมสีเหลืองให้เป็นลูกกากบาทตรงนี้นะ step แรก หมุนขาวเข้ามาล้อมเหลืองนี่นะ แล้วเราก็จะขาดขาวอีก2เม็ดไปหาดูว่ามันอยู่ตรงไหน
แต่ว่า ทุกคน
นี่อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมหมุนนี่หลบ โอเค3อันแล้วนะขาดอีกอันหนึ่งเราไปหาดูว่ามันอยู่ไหนฮึบอ๋ออยู่นี่นี่เองโอเค
แล้วก็บิดขึ้น
แล้วก็บิดนี่หนีปึ๊บหมุนนี่ขึ้นมาโป๊ะเห็นไหมได้แล้ว4เม็ด เราจะโฟกัสแค่4เม็ดนี้นะเม็ดอื่นไม่โฟกัส
แต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยไม่เป็นไรให้มันแบบออกมาเป็นกลางกระบาด
โอเคน้ำขิงโชว์ดินี่น้ำขิงก็เป็นแล้วเห็นไหม
เป็นอย่างนี้
โฟกัสที่4เม็ดนี้โอเคได้แค่นี้แล้วต่อไป
ใช่
step ที่2 step ที่
step ที่สอง
2ก็คือ หมุนหา center ของมันสมมุติเราจะเล่นตัวนี้ใช่ไหม
อย่าง ใช่
จะเล่นตัวนี้ใช่ไหม ดูหน้าของมันอีกหน้าหนึ่งคือหน้าอะไร ก็คือสีน้ำเงินใช่ไหมให้หมุนตรง center ตรงนี้
สีน้ำเงิน center คือตรงกลางของมัน
มาหาสีน้ำเงินปุ๊บ แล้วก็หมุนกลับหลังสองด้าน 1 2โอเคเรามาทำสีหน้าต่อไปกัน
หนึ่ง สอง เราก็ต้องใช้วิธีเดิมกันเลย
นี่นะ ต่อไปตัวนี้นะตัวนี้เรามาดูฝั่งตรงข้ามของมันเป็นสีอะไร
ถ้าเป็นสีเขียวให้
คือสีเขียวใช่ไหมทำยังไงนะหมุนสีเขียว
หมุนไป
center มาหามัน
สี center ไปหามัน
ปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วไงต่อ
หมุนสองรอบหมุนหลัง
สองรอบ ให้มันลงไปอยู่ข้างใต้เห็นไหมมันลงไปอยู่ข้างใต้แล้ว
ใช่
โอเค ต่อไป ตัวต่อไปคือสีส้มใช่ไหมหมุนหาสีส้ม โอเคแล้วหมุนสองรอบ หมุนกลับหลังสองรอบ1 2เห็นไหมกลับเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วโอเคเหลืออีก1เม็ดนะ1เม็ดสีของมันคือสีอะไรสีแดง
สีแดง
หมุนไปหาสีแดง ปุ๊บเจอสีแดงแล้วหมุนสองรอบให้ไปอยู่ข้างใต้ ปุ๊บคราวนี้ก็จะเสร็จหน้านี้แล้วเราจะกลับมาดูเห็นไหม มันจะกลายเป็นขาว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 เป็นกากบาท
ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้
ใช่ไหม โอเคต่อไปเป็น step ที่3เราจะทำให้หน้าขาวนี้
เต็ม
มันเป็นสีขาวทั้งหมดเลย โดยมันจะบวกคู่กับชั้นที่1จะเป็นสีเดียวกันหมดเลย นะ โอเค เริ่มจาก
หาสีขาวว่ามันอยู่ตรงไหนอย่างของน้ำขิงอยู่สองตรงนี้
ด้านบน
ถามว่าเราทำไงเราหันมาดูตรงนี้เราจะไม่เล่นเราจะหันมาตรงนี้ถ้าเป็นสีเขียวให้หมุน
ตัวที่ติดกับขาวใช่ไหม
ตัวที่ติดกับขาวให้หมุนไปหา center ของสีเขียวพอได้แล้ว เดี๋ยวพอได้แล้วให้เรายกขึ้น ปัด เอาลงอย่างนี้ แล้วเราก็หาอีกว่าขาวอยู่ไหนขาวอยู่นี่เราไม่เล่นหน้านี้เรามาเล่นฟ้ามันตรง center อยู่แล้วรอบนี้เราบิดมาทางนี้ เสร็จแล้วเราก็ปัดมาอย่างนี้แล้วเราก็ปัดลงก็จะได้ขาวเต็มอย่างนี้แล้ว
หมุนมาหา center มันขึ้น ขวา ลงโอเค ต่อไป center สีเขียว ขึ้นขวาลงโอเคขาวหมดยังโอเค ขาวเต็มแล้วโอเคพอเราเก็บขาวเสร็จแล้วเห็นไหม ชั้นหนึ่งมันก็จะเต็มเป็นสีนี้เห็นไหม สีส้มสีน้ำเงินสีแดงอันนี้คือชั้นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ step 4เราจะทำชั้นที่2กันนะ โอเค
แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าถ้ามีเหลืองอยู่ตรงนี้หรือมีอยู่ตรงเนี้ยห้ามเล่นเด็ดขาดต้องห้ามมีเหลืองเลยแยะ
เราต้องเล่นหน้าไหนอ๋อขาวไว้ข้างใต้ใช่ไหม
ใช่
เอาขาว
ใช่
ไว้ข้างใต้จะมาเล่นสีหน้าตัวนี้นะครับ สีหน้านี้ตัวที่ไม่มีสีเหลืองเลยคือเราไปเจอแล้ว1เม็ด2เม็ด อันนี้มีเหลืองมีเหลืองเราไม่เล่นโอเคมาเล่นหน้านี้ก่อน ให้หันตัวนี้ไปหา center ของมัน center คือสีเขียวหมุนสีเขียวไปโป๊ะเห็นไหมเจอแล้วแล้วเรามาดูว่าข้างบนนี้ สีส้มนี้อยู่ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย center มัน นั่นก็อยู่ฝั่งขวาใช่ไหมก็บิดหนีทีหนึ่ง 1ขวาขึ้น2 3บิดหนี4บิดลงโอเคต่อไปเป็นการมาเก็บขาวตรงนี้ หมุนกลับมาให้ตรง center ของมัน หมุนขึ้น ขวา ปึ๊บ โอเคทำแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะครบ ต่อไป ตรงนี้ สีแดง หันมาหาสีแดง สีเขียวอยู่ฝั่งไหนขวาหรือซ้ายอยู่ขวาหมุนหนี ขวาขึ้น หมุนหนี ขวาลงหมุนกลับ โอเคต่อไปมาเก็บขาว เก็บขาวอันเนี้ยอยู่สีนี้ตรงนะ บิด ลงโอเค ยังขาดอีก2อันไปหาดูว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นี่ไม่มีสีเหลืองเล่นตัวนี้ เรามาดูว่าน้ำเงินอยู่ขวาหรือซ้าย อยู่ฝั่งซ้ายบิดหนีทีหนึ่ง หมุนขึ้น บิดหนีอีกรอบหนึ่ง หมุนลง โอเคต่อไปเราจะมาเก็บขาวเข้าที่นะ ไปดูว่าขาวอยู่ตรงไหน ขาวอยู่ฝั่งนี้หมุนกลับไปหามันเห็นไหม หามันแล้วก็มาเล่นหน้าสีน้ำเงิน หมุนขึ้น ขวาเก็บขาว โอเคแถว2ก็จะเต็มแล้วนะ ขาดอีกตัวหนึ่งตัวเราไปหาว่ามันอยู่ตรงไหน อันนี้อยู่นี่นี่เองต่อไป ข้างบนสีน้ำเงิน อยู่ฝั่งขวาใช่ไหมหมุนหลบหนี ขึ้นไปหมุนหนีอีกรอบหนึ่งหมุนกลับ เอาขาวกลับมาโบ๊ะ ขาวอยู่ตรงกันไหม ตรงกันแล้วไปดูว่ามันตรงกับสี center หรือเปล่า หมุนขึ้น ขวา ลงโอเคเราได้ครบหมดแล้ว เป็นไงน้ำขิงเสร็จยังโชว์สิเหมือนกันไหม
เสร็จแล้ว
แถว2เสร็จแล้วนะ โอเค step ต่อไปและหลังๆจนกว่าจะจบนะมันจะต้องเป็นการใช้สูตรซึ่งมันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงต้อง
ใช่
จำด้วยโอเคตอบ
สูตรต่อไปเนี่ย สูตรของ EP 2บอกเลยว่าซับซ้อนมากโดยเฉพาะสูตรสุดท้าย
อ๋อต้องไปต่อ EP 2ใช่ไหม
ถูก
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกัน EP 2ดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะโอเคเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย